รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะร้อยอาชีพพลิกฝันในวันนี้นะคะ เห็นจอยใส่ชุดสบายๆแบบนี้จอยจะพาคุณผู้ชมมาที่สปาแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งสปาแห่งนี้นะคะ เขาเพิ่งเปิดมาได้เพียงแค่ หก เดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็เขาประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ เดี๋ยวจอยจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปฟังแนวคิดของเขากันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณปาล์มนะคะสวัสดีค่ะขออนุญาตใช่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณจอยใช่ไหมครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะมาชมเรียกว่าเป็นสปา
ครับ
ค่ะที่นี่คืออะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็คือที่นี่จริงๆแล้วครับก็คือเหมือนว่าเราแบบว่าครบวงจรเลย
อือฮึ
ข้างล่างเนี่ยเราเป็นคาเฟ่นะครับผมแล้วก็ชั้นสองเนี่ยเป็นซาลอนแล้วชั้นสามก็แบบเป็นบริการสปาครับผม
ค่ะ ของคุณปาล์มหมดเลยเหรอคะ
ใช่เออจริงๆเป็นของเพื่อนนะครับเป็นของเพื่อนแล้วก็แบบว่าทำด้วยกันครับผม
อ๋อ อ๋อเหมือนแชร์แชร์กันในเรื่องอืมค่ะ
ใช่ใช่ก็คือแบบว่าอยากจะบอกว่ามาแบบผ่อนคลายทานกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมาข้างล่างได้เลยแล้วก็แบบถ้าเกิดแบบอยากมานวดอย่างเงี้ยก็คือชั้นสามได้เลยครับผม
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะซึ่งชั้นสามทั้งชั้นก็จะเป็นสปา
ครับผม ใช่เป็นสปา
ข้างในนี้มีอะไรยังไงบ้าง
โอเคครับผมจริงๆสปาของเราก็คือแบบว่าครบวงจรนะครับมีแบบตั้งแต่นวดเท้าจนศีรษะเลยแบบนวดตัวสครับมีทุกอย่างเลยแบบนวดแบบว่าหน้าท้องเนี่ยแบบเรียวอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย
อ๋อเหรอคะค่ะ
ใช่ครับผมครับก็คือตอนเนี้ยเราของเราเนี่ยก็คือแบบมีห้าห้องห้องคู่จะมีห้องหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับเรียนเชิญครับทางนี้ได้เลยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ มาถึงในส่วนนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นห้องนวดแบบห้องนวดเดี่ยว
ครับ ก็ที่ร้านนะครับจะมีห้องทั้งหมดห้าห้องอะครับก็คือแบบว่าจะมีห้องนวดเดี่ยวอย่างเงี้ยสี่ห้องแล้วก็จะมีห้องนวดคู่ห้องหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เลยครับ
ถ้าห้องนวดคู่ก็อาจจะเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นแฟนกันก็ได้
เป็นแฟนกันก็มานวดได้สำหรับจุดเด่นในเรื่องของการตกแต่งล่ะคะเราเน้นสไตล์อะไรคะ
ใช่ครับ ครับ จริงๆคือคนที่ออกแบบของเราอะครับคือแบบเป็นคนญี่ปุ่นนะครับเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็เข้าแบบแพงมากคุณจอยแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาก็แบบพยายามดีไซน์ให้ไม่ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเพราะจริงๆเนี่ยพื้นที่ของร้านเราเนี่ย
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
ไม่ได้เยอะ
อ๋อ
เขาก็เลยเหมือนกับว่าไม่อยากให้แบบมันเป็นสี่เหลี่ยมเลยเพราะว่าถ้าเกิดสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะรู้สึกเป็นเหลี่ยมมันจะรู้สึกอึดอัดแต่ว่าอันเนี้ยก็คือแบบ
มันจะกลายเป็นห้องห้องห้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่มันขึ้นมาเสร็จเป็นบล็อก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 อันเนี้ยก็คือแบบทุกอย่างจะแบบว่าเป็นแบบมนหมดเลยเป็นโค้งหมดเลยอย่างเงี้ยครับผม ในเรื่องของตัวสีอะครับจริงๆอันนี้มันก็อาจจะแบบสว่างนิดนึงแต่ว่าพอแบบเรานวดแล้วจริงๆเนี่ยออกแนวแบบว่าโรแมนติกนิดนึงแบบมืดๆอ่าใช่ใช่ใช่พอนวดเสร็จแล้วแบบส่องกระจกเงี้ยครับเราจะเห็นเรือนร่างของเราแบบเฮ้ยอยากจะรักษาหุ่นต่อไปอะไรอย่างงี้ feel
วอร์มวอร์มหน่อยนะ อืมก็เลยมีกระจก
ใช่ทุกห้องจะมีกระจกหมดเลยแล้วแบบว่ากระจกออกแบบมาแบบว่าให้แบบพอส่องแล้วคือแบบปิดไฟเปิดเฉพาะไฟกระจกอะนะครับเราจะดูดีมากเลย แล้วก็เออผ้าเนี้ยครับอันนี้เป็นผ้าคือแบบว่าผ้าปกติที่แบบเราไปร้านนวดเนี่ยเขาก็คือเขาจะใช้ผ้าแบบเป็นผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้เนี่ย
ค่ะ อ่าเป็นผ้าเช็ดตัวแบบแนวนี้โอเค
ใช่อันนี้คือเป็นผ้าแบบดารานาคีคือเป็นผ้าที่เหมือนกับว่าเราไปสั่งต่างของต่างจังหวัดอะนะครับโดยที่สีที่เขาย้อมเนี่ยเขาใช้สีย้อมอันนี้แบบว่าเป็นสีโคลนจากแม่น้ำโขง
อ๋อค่ะ
ครับผมก็แบบเวลาเราห่มตัวเนี่ยมันก็จะแบบว่าได้ได้ feeling อีก feeling หนึ่ง
ก็จะเป็นแนวธรรมชาติเหมือนกัน
ใช่ก็คือแบบธรรมชาติมากๆแบบออร์แกนิกเลยแบบสีที่แบบใช้ก็แบบเป็นสีสกัดจากธรรมชาติอย่างเงี้ยครับผมครับ
อ่า อ่า ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วผิวหนังของแต่ละคนเนี่ยเราแบบ
ค่ะ
sensitive ไม่เท่ากันเราก็เลยเหมือนกับว่าใช้ natural organic ที่แบบว่าแบบเป็นธรรมชาติเลยที่แบบว่าใช้แล้วแบบไม่แพ้แน่ๆเพราะว่าเป็นธรรมชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม บางคนเขาแพ้แบบสารเคมีนิดๆหน่อยๆก็แพ้แล้วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วแบบพอเราแบบนวดเสร็จแล้วผ่อนคลายแล้วเนี่ยพอเหมือนกับว่าผิวพรรณผ่องใสขึ้นเปล่งปลั่งขึ้นลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยโหมันดีจังเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบเป็นอีกส่วนหนึ่งที่แบบว่าทำให้ลูกค้ารู้สึกแบบมันเกินความคาดหวังของลูกค้าไปอย่างเงี้ยครับผมครับ
อืม ค่ะร้านนี้เปิดมาได้กี่เดือนแล้วคะ
ประมาณหกเดือนแล้วครับผม
หกเดือนแล้วผลตอบรับดีไหมคะ
ครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่าถือว่าโอเคเลยครับความรู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนเลี้ยงลูกแล้วแบบว่าลูกแบบว่าเติบโตเป็นคนดีแล้วก็เออดีจังเลยอะไรประมาณเนี้ยความรู้สึกของเรานะครับเพราะว่าเหมือนกับเราแบบก่อสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันมีแต่แบบใช้ทุ่มเทให้เขาใช้เงินใช้แรงกายใช้ความคิดทุกอย่างเลยแต่จนเหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะแบบว่าเลี้ยงดูเราได้อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยเรารักเขานะแบบเขาโตขึ้นได้เห็นพัฒนาการอะไรประมาณเนี้ยแหละครับผม
เออ เออ อืม อ่าเนาะ
ครับ
สำหรับคุณปาล์มการทำธุรกิจก็เหมือนกับการเลี้ยงดูลูกคนหนึ่งที่มีจุดเริ่มต้นมาจากความรักนั่นเองค่ะ อะไรที่ทำให้ลูกน้อยคนนี้เติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ ช่วงหน้ามีคำตอบค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
เมื่อสักครู่นะคะจอยก็ไปเดินดูห้องมาแล้วก็เรียกว่าแบบ
ครับ
แค่เห็นบรรยากาศเนาะก็รู้สึกผ่อนคลายเลย แต่ว่าวันนี้อยากจะมาคุยกับคุณปาล์มในฐานะที่แบบว่าโอ้โหร้านนวดโดยปกติแล้ว
ครับ
ถ้าจอยไปตามที่ต่างๆจอยก็จะเห็นว่าโดยปกติแล้วคนที่อยากจะทำร้านนวดอะจะเป็นผู้หญิง
ครับ
แต่ตอนนี้เป็นแบบผู้ชาย
<chuckles>
อยากรู้เหมือนกันว่าจุดเริ่มต้นมันมาได้ยังไงอะคะ
ครับต้องบอกคุณจอยแบบนี้ว่าคือผมอะส่วนตัวเป็นคนที่แบบว่าชอบนวดอยู่แล้วแล้วเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ชายที่แบบเราทำงานแบบทำงานคิดค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนกับว่าปกติเนี่ยเวลาเราจะไป ผ่อนคลายเนี่ยเราต้องไปเที่ยวเนาะต้องใช้เวลาแบบสองสามวันอย่างเงี้ยครับแล้วพอแบบว่าด้วยยุค
อือฮึ อ๋อไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนกับว่าพอแบบเราไม่มีเวลาขนาดนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราลองเข้าร้านสปาดีกว่า พอเราเข้าร้านสปาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นที่ที่หนึ่งเนี่ยที่ทำให้แบบเราหยุดคิดได้เราแบบเราผ่อนคลายเราหลุดจากแบบว่ากรอบที่เราใช้ชีวิตอยู่อะครับมันหลงรักมันแบบมันรู้สึกว่ามาที่ร้านสปาเนี่ยมันให้ความรู้สึกตรงนั้นได้อย่างเงี้ยครับก็เลยแบบเป็นแรงบันดาลใจในการที่แบบว่าอยากจะแบบมีร้านเป็นของตัวเอง
อืมเริ่มจากความชอบส่วนตัว
ใช่ครับเริ่มจาก
ที่รู้สึกว่ามันผ่อนคลายอยู่ได้อยู่กับตัวเองจริงๆ
ครับ จริงๆอันนี้ต้องต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็น
ตอนนอนคุณไม่ได้อยู่กับตัวเอง <laughs> หรือยังไง
ที่ที่ ตอนนอนตอนนอนอ่ะคุณจอยเหมือนกับว่าเวลาเรานอนนะครับเรายังคิดถึงงานเลยเรายังคิดถึงงานว่าพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรต่อบ้างพอตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องมาคิดแล้วว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างมันเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเลยแต่ว่ามันจะมีแค่แบบว่า
อา อะฮะ อือฮึ
moment เดียวเท่านั้นเลยที่แบบเราอยู่ที่ที่นี่แล้วแบบเราอยู่กับตัวเองเราลืมเรื่องแบบที่เราคิดทุกอย่างหมดเลยครับ
อา
ผมก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันแบบมันวิเศษแบบมันแบบ
เออๆ
มันดีนะอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือน จากชื่อก่อนชื่อหมายความว่า
โอเค Marmoris ใช่ไหมครับคือจริงๆเนี่ยคอนเซปต์เราเหมือนเหมือนกันเลยก็คือแบบว่าเราอยากจะให้รู้สึกผ่อนคลายคำว่า
ค่ะ
Marmoris อะครับมันแปลเป็นว่าแสงที่กระทบกับน้ำทะเล
อ๋อ
คุณคุณจอยนึกภาพออกไหมคือแบบว่าตอนแบบเราล่อง
ที่มันเป็นแสงสะท้อนสะท้อนเงี้ยเหรอ
ใช่เราล่องเรือไปอย่างเงี้ยแล้วเรามองไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นแสงที่แบบมันสะท้อน กับท้องทะเลอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยเออมันเป็นภาพจำมันเป็นภาพจำแล้วพอแบบพอเราใช้คำว่า
ค่ะอาเออสวย อาๆๆ
Marmoris อย่างเงี้ยแล้วผมทุกครั้งที่แบบผมพูดชื่อว่า Marmoris ผมนึกถึงแสงที่แบบมันสะท้อนกับ
เออมันจะรู้สึกดีขึ้นมาเลยแค่เพียงแค่พูดชื่อเท่านั้นอา
ทะเลใช่ใช่ใช่อันนี้ ใช่อันนี้อันนี้ก็คือความหมายของร้านอย่างเงี้ยครับ
มันเริ่มมาจากตรงนั้น
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแต่หลังจากนั้นในการที่ ไม่ใช่หมายความว่าเราก็ทิ้งงานประจำไม่ใช่ คือเราก็ยังทำงานประจำอยู่
ครับ
ควบคู่กับการทำเป็นธุรกิจเสริมของเราขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งการทำควบคู่มันก็ค่อนข้างลำบากไหมแบบ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีงานเพิ่มขึ้นแต่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่เรารู้สึกว่า เราเราอยู่กับมันหรือว่าเราทำมันแล้วเรามีความสุขยกตัวอย่างเช่นนะครับลูกอย่างเงี้ยผมยังไม่มีอะนะแต่ว่า
อืม
<chuckles> ผมเห็นว่าแบบบางคนน่ะเลี้ยงลูกแบบเหนื่อย
อืม
เหนื่อยแต่ว่าให้เวลาแบบฟุบแบบฟูมฟักลูกเห็นพัฒนาการของลูกเนี่ยเขามีความสุขจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆหรือว่าใครก็ตามหรือว่าคุณจอยอย่างเงี้ยแบบได้แบบทำอีกจ็อบหนึ่งแล้วแบบ
มันมีความสุข
เราค่อยๆสร้างมันเราค่อยๆเห็นการแบบพัฒนาของมันเนี่ยเราก็จะแบบมีความรู้สึกที่แบบว่ามีความสุขไปกับมันอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าทำงานเหนื่อยไหมผมก็ต้องบอกว่าเราทำงานเยอะขึ้นอยู่แล้วยังไงมันเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับครับ
อืม ก็ไม่มีงานไหนที่จะไม่เหนื่อยอยู่แล้ว
ใช่ขึ้นชื่อว่างานก็เหนื่อย
คืองานมันก็คือ
ขึ้นชื่อว่างานก็เหนื่อยนะครับแต่ว่าถ้า
เพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเราเห็นการเติบโตของมันมันจะได้รู้สึกดีที่เราได้ทำแต่ละขั้นสำเร็จด้วยตัวเราเอง
อาใช่ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับมันก็จะแบบมีความรู้สึกที่แบบเฮ้ยอันนี้แบบเสร็จแล้วนะแล้วก็แบบอืมดีจังอันนี้เสร็จแล้วนะอืมดีจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ร้านนี้เปิดมาได้กี่เดือนแล้วคะ
ประมาณหกเดือนครับผม
ค่ะแปลว่าช่วงที่เปิดเนี่ยก็เป็นช่วงสถานการณ์ของโควิดอืมทำไมถึงเลือกมาเปิดช่วงนี้
ครับ โควิด จริงๆตามแผนเดิมอะครับเราก็เหมือนกับว่าพร้อมแล้วก็อยากจะเปิดเนี่ยแหละครับแต่พอเหมือนกับว่ามันโดนแบบโควิดมาด้วยเนี่ยเราก็ก็เหมือนกับว่าสู้แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการสู้ที่แบบว่าพร้อมกับโควิดอย่างเงี้ยครับเราอาจจะแบบว่าทำแบบ marketing ออนไลน์เพิ่มขึ้น
อา
ทำแบบส่วนต่างๆเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งการที่มีโควิดมันก็เลยทำให้คนเนี่ยเหมือน trend เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสุขภาพหรือว่าการเรื่องความเครียดมันเยอะมันก็เลยอาจจะได้ผลกลับมาด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อา ใช่ครับจริงจริงๆก็เหมือนกับว่าพอโควิดอะครับมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเราโดยสิ้นเชิงเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยคนโอ้โฮเดินห้างเยอะมากห้างนี้แบบว่าแบบเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โฮค่าเช่าที่แพงมากแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเหมือนกับ
หรือไปเที่ยวต่างประเทศ
อาใช่หรือไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบมี activity เยอะแยะหลายอย่างมากเลยแต่พอเหมือนกับว่าพอมีโควิดเนี่ยวิธีการใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปเราก็ปรับตัวให้แบบว่าเข้ากับวิธีการใช้ชีวิตแบบใหม่อย่างเงี้ยครับ
เออจังหวัดเออ อืมอืม
ครับ
บ่ายวันเสาร์แบบนี้หากใครที่กำลังมองหาความผ่อนคลายอยู่ สปา Marmoris มีบริการดีๆรอคุณอยู่ แต่จะมีอะไรบ้างติดตามในช่วงหน้านะคะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
ซึ่งจุดเด่นของที่นี่ล่ะคะ
ครับจุดเด่นจริงๆคือผมก็ต้องบอกแบบนี้ว่าคือร้านสปาแต่ละร้านนะครับคือมันก็แบบว่าไม่ได้มีความซับซ้อนที่แตกต่างกันแบบมากนักอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติจุดเด่นจริงๆเนี่ยก็คือผมใช้คำว่าเราในฐานะที่แบบว่าเป็นเป็นเจ้าของแล้วกันเราใส่ใจในทุกๆรายละเอียดทุกๆอย่างไม่ว่าจะแบบว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอันนี้คือแบบว่าเราใส่ใจหรือว่า concentrate กับมันทุกๆอย่างเลยผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ครับเราเลือกใช้เป็นแบบ natural organic ก็คือแบบว่าหาตัวที่แบบดีที่สุดที่เราลองใช้แล้วแล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยดีมากๆเราก็จะเลือกอันนั้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวที่ผมเป็น signature ของที่ร้านเนี่ยก็คือจะเป็นเป็นนวดเป็นกรุ๊ปเลือดของอโรมาครับผมคือจริงๆเนี่ยผมอ่ะเคยมีความคิดที่ว่าจริงๆแล้วคนเราแต่ละคนเนี่ยมีความที่จะแบบว่าใช้ดีกับผลิตภัณฑ์เนี่ยแตกต่างกันไปเราก็แบบ
การแพ้ไม่แพ้แตกต่างกัน
อ่าใช่การแพ้ไม่แพ้คือจริงๆอ่ะผมเคยครั้งหนึ่งแบบว่าประชุมอยู่ที่ร้านเนี่ยเราเครียดมากแบบเหมือนกับเราคุยงานเราเครียดมากเลยครับเราหยิบอโรมาของเราอะแล้วเรามาดมอะแล้วรู้สึกผ่อนคลายมากเลยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบมันช่วยได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยแบบว่า
คนอื่นรู้สึกเหมือนกัน
คนคนอื่นก็รู้สึกเหมือนกันทีนี้ผมก็เลยเหมือนว่าลองดูว่าแต่ละกลุ่มเลือดอ่ะมันมีความแตกต่างของทางทาง
<chuckles> ว่า เออ อา
physical ยังไงอย่างเช่นแบบกลุ่มเลือด
อืม
A แพ้อาหารอะไรบ้างกลุ่มเลือด B ดีกับอะไรบ้างแล้วเราก็มาเราก็จะมาจับ match ให้ว่าอันนี้เนี่ยมันดีกับลูกค้าเป็นแบบนี้นะเพราะว่าเราอยากให้แบบลูกค้าได้แบบได้ moment ที่แบบว่าเฮ้ยมานวดแล้วแบบผ่อนคลายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องก็คือในเรื่องของการบริการ
ครับ
โอเคแหละก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆก็คือเราก็ต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดให้อยู่แล้ว
ครับครับ
แต่สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการบริการอันนี้คุณปาล์มให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริการยังไงคะ
โอเคครับเอ่อในเรื่องของการบริการนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราจะบอกพนักงานทุกคนในร้านนะครับว่าถ้าเกิดสมมติแบบเรามาร้านสปาเราอยากได้อะไรกลับไปผมก็จะบอกเสมอว่าเฮ้ยสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยก็คือสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ เอ่อไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ therapist อะครับ therapist ก็คือแบบว่าพี่ที่แบบเป็นคนนวดนะครับ
ค่ะ
ทาง Marmoris เนี่ยก็คือแบบมี train สอนตลอดเวลาว่าโอเควิธีการนวดแบบนี้ยังไงนวดแบบไหนให้แบบลูกค้าแบบรู้สึกผ่อนคลายยังไงแล้วก็แบบมีท่าเป็นสูตรของเราเองอย่างเงี้ยครับ
ผลในขณะที่คนแข่งขันก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าวันนี้คุณปาล์มถือว่าประสบความสำเร็จ ซึ่งเปิดในช่วงโควิดด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยคือแบบ
ครับ
เอ้ย เพราะอะไรเราทำ marketing หรอทำการตลาดดีหรอ
ครับ
หรือว่าความใส่ใจให้กับลูกค้า หรือว่าการบอกต่อ
ผมมองว่าในในทุกๆช่วงของการทำงานไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจดีหรือไม่ดีเนี่ยมันมีวิกฤตแล้วมันก็มีโอกาสคือผมมองว่าทุกๆอย่างที่เราทำอะครับมันอาจจะแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าโอ้โฮดีที่สุดแต่เราทำทุกอย่างให้แบบว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วมันก็จะแบบว่าออกมาแบบเป็นผลลัพธ์ที่ดีอย่างเงี้ยครับจริงๆที่ร้านนะครับตอนที่แบบเปิดครั้งแรกเนี่ยเราให้แบบว่าเพื่อนๆแหละลองมาใช้บริการนู่นนี่นั่นดูเขาก็จะแบบว่ามีแบบว่าแบบมีอันนี้นะอันนี้นะยังเทียบกับอันนี้ไม่ได้นะ
มีติมีชม
ใช่เราก็ค่อยๆปรับแบบว่าเราแบบเรารับฟังจริงๆแล้วแบบเราปรับจริงๆว่าเฮ้ยอันนี้มันยังไม่ดีนะเราอยากแบบว่าให้ลูกค้าเข้ามาแล้วแบบเป็นอย่างที่เราต้องการคือแบบเหมือนกับคุณจอยมาที่บ้านผมคุยกันกินแบบดื่มกินกันเสร็จปุ๊บแล้วแบบไปนวดผ่อนคลายแล้วก็กลับบ้านไปแบบได้ความรู้สึกที่ดีๆกลับไปอย่างเงี้ยครับทีนี้ในช่วงโควิดเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีเนี่ยมันอ่าข้อเสียก่อนมันอาจจะแบบโรคเนาะเราต้องใส่หน้ากากนู่นนี่นั่นแต่ว่าข้อ
มันมีช่วงปิดด้วยไหมคะ
มีช่วงปิดด้วยครับมีช่วงปิดด้วยแต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคนเครียดมากก็แบบไม่รู้ว่าจะแบบ
อืม อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศก็ไม่ได้จะรีแลกซ์ที่ไหนก็แบบว่ามาที่ร้านมันก็จะแบบเป็นอีก
รีแลกซ์ที่ไหนเออ
moment หนึ่งที่แบบว่าทำให้แบบว่าร้านสามารถที่จะแบบว่าอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วทุกทุกวิกฤตเนี่ยมีโอกาส
อืม
แต่แค่ว่าเราผมใช้คำว่าเราพร้อมในการแบบรับมือกับมันอย่างเงี้ยครับเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วส่วนแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ ก็ค่อยๆปรับกันไปอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าในทุกข้อเสียมันก็ยังมีข้อดี
ครับ ใช่ๆใช่ครับ
ค่ะมันก็ยังแฝงไว้เพียงแต่ว่าเราเลือกที่จะเอาข้อดีตรงนั้นเอามาใช้กับเราเท่านั้นว่าโอเค
ครับ ครับ ครับ
ในเมื่อคุณเครียดข้างนอก คุณก็มาผ่อนคลายได้ที่นี่
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบอยากจะฝากไว้ผมอาจจะแบบฝากในเรื่องของแบบว่าอาจจะต้องแบบมานั่งคุยกับตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเองเนี่ยชอบอะไรผมว่าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดสมมุติว่าแบบเรายังไม่รู้ว่าแบบเราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะแบบเดินผิดทางไปหลายๆทางแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติแบบเรารู้ว่าเฮ้ยเราชอบสิ่งนี้นะเราหลงใหลอันนี้มากๆเลยแล้วเราลองดูว่าไอ้สิ่งที่เราทำอันเนี้ยมันทำให้แบบมันเกิดเป็นเงินได้ไหมถ้าเกิดเกิดเป็นเงินได้ผมบอกว่าอันเนี้ยถูกทางแล้วครับ
หากใครที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจ ลองต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองรักหรือหลงไหล แล้วตั้งใจทำมันให้เต็มที่แบบคุณปาล์ม จอยเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ จอยเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ประเทศไทยนอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนับไม่ถ้วนแล้วสตรีทฟู้ดเมืองไทยก็มีมากมายไม่น้อยไปกว่าสถานที่ท่องเที่ยวเลยครับซึ่งสตรีทฟู้ดของไทยอาจนับได้ว่าเป็นวัฒนธรรมของไทยที่เชิญชวนให้ชาวต่างชาติได้มาลิ้มลองเป็นการสร้างรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศครับและวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมกับอีกหนึ่งร้านสตรีทฟู้ดที่เป็นร้านยอดนิยมของชาวด้ามขวานทองของไทยกับร้านคูชิมะปิ้งย่างผาเหล่าตั้งอยู่ที่ถนนทุ่งรีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่ร้านคูชิมะเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านคุชิมาปีนี้เนี่ยย่างเข้าปีที่ห้าแล้วครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะฮะ มีโอกาสได้ไป เที่ยวที่เชียงใหม่
ครับ
นะครับกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนมีโอกาสชวนไปกินปิ้งย่างอย่างหนึ่งที่เรียกว่าหม่าล่า ซื้อกินปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ชอบในรสชาติหม่าล่าเลย
ครับ
เพราะเราไม่คุ้นลิ้น แต่ที่เราเห็นแล้วเราชอบคือเราเห็นคอนเซปต์ของร้านที่มีวัตถุดิบที่มีความหลากหลายเราก็เลยก็เฮ้ยถ้าเราเอามาทำให้มันถูก hygiene ถูกลักษณะหน่อยหนึ่งอย่างเงี้ยฮะก็
ครับ
น่าจะสร้างแบรนด์ได้
ทางธนาคารออมสินเนี่ยได้เข้ามาช่วยเหลือพัฒนาธุรกิจของเรายังไงบ้างครับ
ธนาคารออมสินเนี่ยก็เหมือนเป็น partner ของเรา partner หนึ่งเลยนะฮะที่เข้ามาช่วยเพราะว่าธุรกิจที่กำลังจะเติบโตเนี่ย
ครับ
เราต้องมี partner ที่มาช่วยเรื่องด้านเงินทุน
อ่า
นะฮะสินเชื่อต่างๆเนี่ยกับธนาคารออมสินเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งธนาคารออมสินจะให้การ support เรามาโดยตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยสามารถเติบโตทางธุรกิจ แล้วก็มีการพัฒนาไปอยู่เรื่อยๆ
มีเมนูแนะนำอะไรบ้างครับ
ตั้งต้นของเราเลยนะคะก็คือจะเป็นเมนูปิ้งย่างเสียบไม้ค่ะ จะมีความหลากหลายของตัวเสียบไม้เนี่ยกว่า สามสิบ ชนิดเลย แล้วที่สำคัญเลยก็คือจะมีน้ำจิ้ม
ครับ
ความหลากหลายของน้ำจิ้มเนี่ยทั้งหมด
อืม
ห้า น้ำจิ้มเลยค่ะ
สามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
สามารถ search ในแฟนเพจคู่ชิมาปิ้งย่างผาเหล่าข้างล่างนี้ได้นะฮะก็จะเปิดบริการทุกวันนะครับหยุดทุกวันที่ สิบสาม กับ สามสิบนะฮะก็มีโอกาสก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้
การที่เรานะครับพัฒนาเพิ่มเมนูที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็สร้างความโดดเด่นให้เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเข้าไปทำให้ธุรกิจของเราแตกต่างจากที่อื่นและมีที่ปรึกษาที่ดีอย่างธนาคารออมสินก็จะทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนได้เร็วยิ่งขึ้นครับสำหรับสตรีทฟู้ดร้านไหนนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food กับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน